น้องหลิวลุงเลินจะมีของขวัญให้น้องหลิว
อะไร
ฮะ
อะไร
มีกันแล้วกันยืนตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้
อะไร มันต้องคิดว่าวันไม่มี
มีนี่ไงจะมีกัน
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ฮะ นะหลับตาหลับตา หลับตาหลับตา
อ่ะก็วาวอะไร
กระเป๋าเดินทางเนี่ย อ้าวกระเป๋าเดินทางไปเจอได้ห้อง ดีใจป่ะ ดีใจป่ะฮะดีใจป่ะ ฮะ ดีใจป่ะกระเป๋าเดินทางว่าเดินทางไประยองบางโต แล้วก็บางหาดแต่อุ้ยน่ารักอ่ะ
เหมาะแต่
อุ้ย เดี๋ยวเอาก่อน
ไม่กินของมัน
จะกินของไม้อะเนาะ ของไม้อะเดี๋ยวมีซิปเพื่อใส่ตัวเดินกันดูกันนะ
โอ้สวยแต่
โอ้ก็บอกมีกระเป๋าเดินทางแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้เขาซิปขึ้น
กี่บาทนะ
ฮะ
กี่บาทอะ
ก็หลายร้อยบาทกันเนาะก็หลายกันอู้น่ารักอ่ะนี่ก็ได้ตัวนี้เอาน้องลองหิ้วดู อ่ะเอาหิ้วลองหิ้วเออหิ้วสูงสูงให้สูงสูงมาทางนี้ จะได้สวยไหม สวยไหม สวยไหม ฮะ
ไอ้ริวมันบอกอ้าวมันของผู้หญิง
โอ้น่ารักเด้อนี่นี่นี่อู้ใส่ของได้ตัวเนี่ยน้องลองแกว่งไปแกว่งมาดูแกว่งดูเออโอ้ยน่ารักเออน้องได้ของใหม่เนี่ย
อันนี้เป็นอะไร
ครับ อันนี้ก็สำหรับไว้อันนี้กัน เอาไว้จับอย่างนี้ก็ได้อ่ะเอาไว้จะได้จับยี่ก็ได้ เอาไปลองไปไปลองไปเดินไปบอกไม่ลองไปเดินบอกไม่ลองไปเร็ว
เอาเชือกนี้มา เดินบอกว่า
ไปเลยบอกเพิ่งไม่ลองพอไปบอกไม่ลองไปเร็วๆ ไปเร็วๆ ไปเลยเดินไปพูดเลยไม่ลองยังไปไหนไป จะได้แหละ
เหมาะแต่ แล้วไปมันคงเถอะ
ซี่อย่างขนาดหลังเดียว
ดีเนาะ
ใส่กล่องเลยกระเป๋าเดินทาง
ข้างในอะไร
เออนั่นก็เอาแข้งนั้นออกก่อนนั่น บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องแบบนั้น ใช้ได้เลย
ขอดูข้างใน
โอ้ขอดูข้างในนี่ต้องอันนี้ออกก่อนนี่ เออโอ้ยมีที่เก็บ ของเยอะแยะเลยก่อนโอ้ ใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันโอ้ใส่เสื้อใส่กางเกงครบเลยมีเสียบตรงไหนฮะโอ้ส่งจ้ำจ้ำหน่อย โอ้ยหรูมากๆเลยดีใจไหม ดีใจไหม
ดีใจ
ว่าเอาเก็บใส่ซองเอาใส่กล่อง นอกจากแบะอันนี้ออกก่อนนะ อันนี้ออกก่อนแล้วเอาใส่เลยเอาใส่เลย จัดการใส่จัดการใส่ เอาใส่เลยใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมไปดู ใส่ดูลองใส่ดูได้ไหม ใส่ได้ไหม พอดีเลยบอกเบาๆเบาๆโอ้ยอย่างนี้ยิ้มยิ้มยิ้มดูดีใจดูดีใจด้วยนายนายหันมาหันมาดีใจ อู้ดีใจก็ได้กระเป๋าใหม่